ทุกคนในวันนี้เราจะมาเล่นเกม โกโกวาหรืออะไรก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้กลัวติดลิขสิทธิ์มาก เป็นเกมโกโกวาทั้ง3เกมเลยนะ จะรวมเลย มาเริ่มเล่นกันเฮ้ย โฮ้ย ไปดิวะ ไปดิ ไปดิ โอ๊ย นี่ นิ่งไว้ เอ้ย ฉันเคยเล่นเกมนี้มาก่อน มาแล้วเงิน <coughs> กินแก่น้ำตาล ง่ายมาก เกมแกะน้ำตาลอะโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย ขอโทษครับ ตาย ไม่ เออ <coughs> ช่วงนี้เป็นหวัดนะครับ ขอโทษด้วย เออ เย้ฮู เพิ่มเงินมา50 บาท เอามาทำอะไรเนี่ย <coughs> เฮ้ยเฮ้ยเอา What the heck กดมั่วชนะเฉย โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ ได้แล้วครับทุกคน เป็นไง เป็นไง นี่เกมนี้นะ ไป เปลี่ยนไปเกมต่อไปกันนะครับทุกคน มาเงินที่เกมที่2เลยนะครับ เหมือนเราจะได้เป็นผู้คุมนะทุกคน อะไรอะ ตรงนี้ 1 คน 2 คนแล้วครับ 3 คน 4 โอ้ 4 คนเลยเหรอที่ตกรอบเนี่ย แล้วโกโกวามันไม่ยิงอะ เฮ้ย กีฮุน กีฮุนตาย ผู้เล่น001ก็ตายว่ะ ในซีรีส์แรกอะ เข้าใจป่ะ อันนี้น่าจะเป็นคนอื่นอะ <coughs> อันนี้ใครเนี่ย อ๋อ อันนี้ทุกคน อันนี้มันเป็นไอ้ตัวนั้นอะที่ห้าวๆในซีรีส์1นะครับ อ๋อ นี่ครับ นี่ ทำไมมีไอ้กีฮุน2ตัวเลยครับ ตอนนี้ เอามีตัวคนหนึ่งเหรอเนี่ย อุ้ยตอนนี้เหมือนเราจะเล็งเป็น ไม่ได้ป่ะ มาครับทุกคน ไป โอเคครับ เกมที่2แล้ว มาแล้วไอ้นั่น เหยียบผิด จะยิงอะทำไมอะจะยิงอะทำไมอะ บอดพวกนี้มันโง่ชะมัดเลยครับ ไม่ยิงไม่ได้เลยใช่ไหมนะไอ้ห้าวเนี่ยนะไอ้ตัวห้าวๆเนี่ย <coughs> โอเคครับ ไอ้คนนี้พลาดแล้วล่ะ เดี๋ยว อันนี้อันเดออันเดอ เกมนี้ยาวๆครับทุกคน เกมนี้ไม่มีเสียงเลยฮะ แปลก อันนี้ครับได้แล้ว โอเคครับมารอดูกัน เพราะหนุ่มหัวล้านโดนยิงหัวเป็นไง รักหัวคมๆไอ้นั่นไอ้นั่น สงสารว่ะ นั่นก็อีกคนหนึ่ง สงสารสงสารว่ะสงสารไอ้พวกคนเนี้ยไอ้ไม่สงสารเรายิงหัวเลยนี่ ไอ้คนนี้ผ่านสองคนยิงไม่ได้ไหมว่าไอ้คนที่ผ่านเนี่ยน้ำมันเคี้ยวอ่ะ ยิง ยิง โอ้โหตายกันเพียบเลยทุกคน กิวตายอีกแล้วครับ เออมีเสียงหน่อย ตะกี้ไม่มีเลย
무궁화 꽃이 피었습니다.
โอ้กลับมาเกมเดิมแล้ว ไปเกมที่3กันอย่างรวดเร็ว นะครับ โอเคครับมาเกมนี้กันต่อ ผมก็ไม่เข้าใจทำไมมันเป็นเกมเดิมแต่มันเขียนว่าซีรีส์2นะ เหมือนเกมเดิมเลย อ้าวสวยแล้วไง แป๊บหนึ่ง อันนี้ เหมือนกันเลยเปียบๆเลย นั้นก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บาย นะครับ